นกเค้ากู่ หรือบางคนเรียกกันว่านกฮูก จัดเป็นนกเค้าแมวชนิดหนึ่ง เป็นนกประจำถิ่น สามารถพบได้ไม่ยากนักแม้กระทั่งในเมือง หรือตามสวนสาธารณะใหญ่ๆ กินอาหารพวกแมลงปีกแข็ง หรือหนูตัวเล็กๆ การออกหากินของนกเค้ากู่นั้นจะหากินเฉพาะตอนกลางคืน จุดเด่นของนกเค้ากู่ก็จะอยู่ที่หูที่ตั้งขึ้นมาอย่างเด่นชัด ทำรังในโพรงไม้ ด้วยเสียงร้องที่เป็นโทนต่ำเสียง กู กู วู วู จึงเป็นที่มาของชื่อภาษาไทยนั่นเอง นกเค้ากู่ อยู่ในวงนกเค้าแมว ซึ่งมีหลายชนิดลดจำนวนลงไปอย่างรวดเร็ว เนื่องมาจากทัศนคติในด้านลบที่ว่านกเค้าแมวเป็นนกผีที่นำความตาย ความโชคร้าย และความเจ็บป่วยทุกข์ทรมานมาสู่ผู้พบเห็น หรือแม้แต่การได้ยินเพียงเสียงร้อง แต่รู้หรือไม่ว่าการลดลงของจำนวนประชากรนกเค้าแมว จะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ เพราะนกเค้าแมวถือเป็นผู้ล่าลำดับสูงของห่วงโซ่อาหาร นกกลุ่มนี้สามารถจับเหยื่อได้อย่างแม่นยำแม้ในเวลากลางคืนที่ไร้แสงสว่าง จากการศึกษาอาหารของนกแสก พบว่าส่วนใหญ่เป็นหนูนาใหญ่ รองลงมาคือ หนูทองขาว นกเค้าแมวจึงเป็นนกกลุ่มที่มีความสำคัญ ในฐานะผู้ที่ควบคุมประชากรของสัตว์บางประเภทไม่ให้เยอะจนเกินไป นกเค้าแมวมีการแพร่กระจายอยู่ทั่วโลก ตั้งแต่ในสภาพแห้งแล้งของทะเลทราย เขตหนาวที่มีหิมะปกคลุม ป่าดิบชื้นที่มีฝนตกชุก ยกเว้นที่ไม่พบคือบริเวณขั้วโลกใต้ เคยเห็นกันบ้างไหม ลองดูดีๆ อาจเจอนะจ๊ะ